ครั้งเดือนห้าปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เป็นปีที่สิบสามในรัชกาลที่หนึ่งกรุงเทพมหานคร พระชนมายุการแห่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรย่างขึ้นยี่สิบแปดพรรษา อายุสามเณรโตก็ได้สิบแปดปีบริบูรณ์ พระโหราธิบดี พระวิเชียร และเสมียนตราด้วงได้พิจารณาเห็นกิริยาท่าทางและจรรยาอาการสติปัญญาอย่างเยี่ยมแปลกกว่าที่เคยได้เห็นมาก่อน ทั้งมีรัดประคตน้ำขนุนคาดด้วย จะทักถามและพยากรณ์เองก็ใช่เหตุ จึงปรึกษาเห็นตกลงพร้อมกันว่าควรจะนำเข้าถวายตัวแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรให้ได้ทรงทอดพระเนตร อันหนึ่งพระองค์ท่านก็ทรงโปรดพระและเณรที่ร่ำเรียนรู้ในธรรมทั้งสองคือคันธธุระและวิปัสสนาธุระ บางทีหากพ่อเณรมีวาสนาดีก็อาจจะเป็นพระหลวงเณรหลวงก็ได้ ขุนนางทั้งสามปรึกษาตกลงเห็นพร้อมกัน แล้วจึงบอกแก่สามเณรโตให้รู้ว่าจะนำเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรในวันเดือนห้าขึ้นห้าค่ำนี้ สามเณรโตเมื่อรู้ตัวว่าจะต้องเข้าเฝ้า จึงเตรียมตัวย้อมผ้าย้อมรัดประคตหนามขนุนของโยมผู้หญิงที่ให้มานั้น ซึ่งโยมผู้หญิงกระซิบสั่งสอนเป็นความลับกำชับมาด้วยฟอกย้อมรัดประคตสายนั้นจนใหม่เอี่ยม พอถึงวันกำหนดพระโหราธิบดีพระวิเชียรและเสมียนตราด้วงได้ออกมาที่วัดบางลำพู เรียนกับท่านอาจารย์แก้วว่าจะพาสามเณรโตเข้าเฝ้าถวายตัวแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทร พระอาจารย์แก้วก็อนุมัติตามใจ แล้วเรียกสามเณรโตมากล่าวสอนทางขนบธรรมเนียมเดินนั่ง พูดจากับเจ้าใหญ่นายโตใช้ถ้อยคำอย่างนั้นๆเมื่อจะทรงถามอะไรมาให้มีสติระวังระไว พูดมากเป็นขี้เมาก็ใช้ไม่ได้ พูดน้อยจนต้องชักต่อก็ใช้ไม่ได้ ไม่พูดก็ใช้ไม่ได้ พูดเข้าตัวก็ใช้ไม่ได้ จงระวังตั้งสติสัมมาสัมปชัญญะไว้ในถ้อยคำของตน เมื่อสั่งเสร็จก็ให้ห่มผ้าครองจีวรให้เรียบร้อยไปกับคุณพระ สามเณรโตน้อมคำนับรับโอวาทแล้วไปเข้าห้องครองผ้าขาดรัดประคตเสร็จจุดธูปเทียนอาราธนาพระบริกรรมภาวนา แล้วก็ออกมาหาพระโหราธิบดีพระวิเชียรเสมียนตราด้วง ท่านทั้งสามจึงนมัสการลาพระอาจารย์แก้วแล้วพาสามเณรโต ลงเรือแหวดสีแจวล่องมาจอดที่ท่าตำหนักแพหน้าพระราชวังเดิม แล้วนำพาสามเณรขึ้นไปบนห้องท้องพระโรงในพระราชวังเดิมณฝั่งธนบุรีใต้วัดระฆังนั้น ฝ่ายพนักงานหน้าท้องพระโรง นำความขึ้นกราบทูลว่าพระโหราธิบดีพาสามเณรมาเข้าเฝ้า จึงเสด็จออกท้องพระโรง ทรงปราศัยทักถามพระโหราธิบดีพระวิเชียรและเสมียนตราด้วงแล้ว ได้ทรงสดับคำพระโหราธิบดีกราบทูลเสนอคุณสมบัติของสามเณรขึ้นก่อนเพื่อให้ทรงทราบ จึงทอดพระเนตรสามเณรโต ทรงเห็นสามเณรโตเปล่งปลั่ง รังสีรัศมีกายออกมางามมีราศี เหตุด้วยกำลังอำนาจศีลธรรมสมาธิคุณปัญญาคุณหากอบรมสมกับผ้ากาสาวพัสและมีรัดประคตน้ำขนุนอย่างของคุณนางนายตำรวจใหญ่คาดเป็นบริขารมาด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงทรงพระเกษมสันสมนัตยิ่งนักเสด็จตรงเข้าจับมือสามเณรโตแล้วจูงมาให้นั่งพระเก้าอี้เคียงพระองค์ทรงถามว่าอายุเท่าไร สามเณรโตจึงตอบว่า ขอถวายพระพรอายุได้สิบแปดปีเต็มในเดือนนี้ แล้วทรงถามอีกว่าเกิดปีอะไร บ้านเดิมอยู่ที่ไหน สามเณรโตจึงตอบว่า เกิดปีวอกอัตศก บ้านเดิมอยู่ใต้เมืองกำแพงเพชรแล้วย้ายลงมาตั้งบ้านอยู่เหนือเมืองพิจิตร จึงทรงรับสั่งอีกว่าโยมผู้ชายชื่ออะไร สามเณรโตจึงตอบว่าขอถวายพระพรไม่รู้จัก แล้วรับสั่งถามว่า โยมผู้หญิงชื่ออะไร สามเณรโตก็ตอบว่า ขอถวายพระพร ชื่อแม่งุด สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงรับสั่งถามต่อไปว่า ทำไมโยมผู้หญิงไม่บอกตัวโยมผู้ชายให้เจ้ากูรู้จักบ้างหรือ สามเณรโตก็ตอบว่า โยมผู้หญิงเป็นแต่กระซิบบอกว่าเจ้าของรัฐประคตนี้เป็นเจ้าคุณแม่ทัพขอถวายพระพร ครั้งได้ทรงฟังตระหนักพระหฤทัยแล้ว ทรงพระปาโมทเอ็นดูสามเณรโตยิ่งขึ้น จึงทรงรับสั่งทึกทักว่า แน่ คุณโหรา เนนองค์นี้ ฟ้าจะทึกทักเอาเป็นพระโหรา นำช้างเผือกเข้ามาถวาย จงเป็นเนนของฟ้าต่อไป ฟ้าจะเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงเอง แต่พระโหราต้องเป็นผู้ช่วยเลี้ยงช่วยสอนแทนฟ้า ทั้งพระวิเชียรและเสมียนตราด้วงช่วยฟ้าบำรุงเนน เนนก็อย่าสึกเลย ไม่ต้องอนาทรอะไร ฟ้าขอบใจพระโหรามากทีเดียว และเห็นจะต้องย้ายเนนให้มาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชมีจะได้ใกล้ๆกับฟ้าให้อยู่วัดนิพพานาราม หรือปัจจุบันเรียกว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พอรับสั่งแล้วจึงทรงพระอักษรเป็นลายพระราชหัตถเลขา มอบสามเณรโตแก่สมเด็จพระสังฆราชมีแล้วส่งลายพระราชหัตถเลขานั้นมอบพระราชโหราธิบดีให้นำไปถวาย พระโหราธิบดีน้อมเสียนคำนับรับมาแล้วกราบถวายบังคมลา ทั้งพระวิเชียร และเสมียนตราด้วงสามเณรโตก็ถวายพระพรลา หลังจากนั้น สามเณรโตจึงได้เข้าเรียนในวัดมหานิพพานารามตามรับคำสั่ง ได้ทำวัดปฏิบัติแก่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าไม่ได้ขาดตกบกพร่องและเข้าเรียนคัมภีร์พระปริยัติธรรม จนทราบลัทธิวิธีของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าจนชำนาญดีและเข้าเรียนกับพระอาจารย์เสมวัดนิพพานารามอีกอาจารย์หนึ่งด้วย